กฎแห่งกรรม เรื่อง ความสำคัญของอริยสัจ อริยสัจสี่เป็นหลักธรรมะสำคัญที่ครอบคลุมคำสอนทั้งหมดในพระพุทธศาสนา เนื้อความทั้งหมดที่มีข้อควรทราบบางประการ ที่เกี่ยวข้องกับอริยสัจมีดังนี้ ความว่า ภิกษุทั้งหลาย การรู้การเห็นของเราตามเป็นจริง ครบสามปริวัติสิบสองอาการ ในอริยสัจสี่เหล่านี้ยังไม่บริสุทธิ์แจ่มชัด ตราบใดตราบนั้น เราก็ยังปฏิญาณไม่ได้ว่าเราบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่ตรัสรู้ไม่เข้าใจอริยสัจสี่ทั้งเราและเธอ จึงได้วิ่งแล่นเร่ร่อนไปในชาติทั้งหลาย สิ้นกาลนานอย่างนี้ ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย รอยเท้าของสัตว์ทั้งหลาย ที่เที่ยวไปบนผืนแผ่นดินทั้งสิ้นทั้งปวงย่อมประชุมลงในรอยเท้าช้าง รอยเท้าช้างนั้นกล่าวได้ว่าเป็นยอดเยี่ยมในบรรดารอยเท้าเหล่านั้น โดยความมีขนาดใหญ่ฉันใด กุศลธรรมทั้งสิ้นทั้งปวงก็สงเคราะห์ลงในอริยสัจสี่ฉันนั้น ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคตรัสอนุปุพิกถา แก่อุบาลีคฤหบดี กล่าวคือ เรื่องทาน เรื่องศีล เรื่องสวรรค์ โทษความบกพร่อง ความเศร้าหมองแห่งกาม ทรงประกาศอานิสงส์ในเนกขัมมะ ครั้นทรงทราบว่า อุบาลีคฤหบดีมีจิตพร้อม มีจิตนุ่มนวล มีจิตปราศจากนิวรณ์ มีจิตปราบปลื้ม มีจิตเลื่อมใสแล้ว จึงทรงประกาศ สามุกังสิกาธรรมเทศนา ของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย กล่าวคือทุกข์สมุทัย นิโรธ และมรรค บุคคลครองชีวิตประเสริฐ หรือพรหมจรรย์อยู่กับพระผู้มีพระภาค ก็เพื่อการรู้การเห็น การบรรลุการทำให้แจ้ง การเข้าถึงสิ่งที่ยังไม่รู้ยังไม่เห็น ยังไม่บรรลุยังไม่กระทำให้แจ้ง ยังไม่เข้าถึง กล่าวก็คือข้อที่ว่า นี่ทุกข์ นี่ทุกขสมุทัย นี่ทุกขนิโรธ นี่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา มีสิ่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นลักษณะของคำสอนในพระพุทธศาสนาคือ การสอนความจริงที่เป็นประโยชน์ กล่าวก็คือ ความจริงที่นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ชีวิตได้ ส่วนสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แม้เป็นความจริงก็ไม่สอน และอริยสัจนี้ถือว่าเป็นความจริงที่เป็นประโยชน์ ในที่นี้โดยเหตุนี้ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสนพระทัย และไม่ยอมทรงเสียเวลาในการถกเถียงปัญหา ทางอภิปรัชญาต่างๆมีพุทธพจน์ที่รู้จักกันมากแห่งหนึ่งว่าดังนี้ ถึงบุคคลผู้ใดจะกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคยังไม่ทรงพยากรณ์หรือตอบปัญหา แก่เราว่า โลกเที่ยงหรือโลกไม่เที่ยง โลกมีที่สุดหรือโลกไม่มีที่สุด ชีวะอันนั้นสรีระก็อันนั้น หรือชีวะก็อย่างสรีระก็อย่าง สัตว์หลังจากตายมีอยู่หรือไม่มีอยู่ สัตว์นั้นหลังจากตายจะว่ามีอยู่ก็ใช่จะว่าไม่มีอยู่ก็ใช่ หรือว่าสัตว์หลังจากตาย จะว่ามีอยู่ก็ไม่ใช่ไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ ดังนี้ตราบใดข้าพเจ้าก็จะไม่ครองชีวิตประเสริฐหรือพรหมจรรย์นั้น ในพระผู้มีพระภาคตราบนั้น ตถาคตก็จะไม่พยากรณ์ความข้อนั้นเลย และบุคคลนั้นก็คงตายไปเสียก่อนเป็นแน่ เปรียบเหมือนบุรุษถูกยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษ ที่อาบยาไว้อย่างหนา มิตรสหายญาติสายโลหิตของเขา ไปหาศัลยแพทย์ผู้ชำนาญมาผ่า บุรุษผู้ต้องศรนั้นพึงกล่าวว่าตราบใดที่ข้าพเจ้ายังไม่รู้จักคนที่ยิงข้าพเจ้า ว่าเป็นกษัตริย์เป็นพราหมณ์เป็นแพทย์หรือเป็นสูตรมีชื่อว่าอย่างนี้มีโคตรว่าอย่างนี้ร่างสูงเตี้ยหรือปานกลาง ดำขาวหรือคล้ำอยู่บ้านนิคมหรือนครโน้น ข้าพเจ้าจะยังไม่ยอมให้เอาลูกศรนี้ออกตราบนั้น ตราบใดข้าพเจ้ายังไม่รู้ว่าธนูที่ใช้ยิงข้าพเจ้านั้น เป็นชนิดมีแล่ง หรือชนิดเป็นเกาทัน สายที่ใช้ยิงนั้นทำด้วยปอ ด้วยผิวไม้ไผ่ด้วยเอ็นด้วยป่าน หรือด้วยเยื่อไม้ ลูกธนูที่ใช้ยิงนั้นทำด้วยไม้เกิดเองหรือไม้ปลูก หางเกาทันเขาเสียบด้วยขนปีกแร้งหรือนกตะกุมหรือเหยี่ยวหรือนกยูง หรือนกสิถิน อนุเกาทันนั้นเขาพันด้วยเอ็นวัวเอ็นควายเอ็นข้างหรือเอ็นลิง ลูกธนูที่ใช้ยิงเรานั้นเป็นชนิดไรข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้เอาลูกธนูออกตราบนั้น บุรุษนั้นยังไม่ทันได้รู้ความที่ว่านั้นเลย ก็จะต้องตายไปเสียโดยแน่แท้ฉันใด บุคคลนั้นก็ฉันนั้น แน่มาลุงกยบุตร เมื่อมีทิฏฐิว่าโลกเที่ยงแล้วจะมีการครองชีวิตประเสริฐขึ้นมาก็หาไม่ เมื่อมีทิฏฐิว่าโลกไม่เที่ยง แล้วจะมีการครองชีวิตประเสริฐขึ้นมาก็หาไม่ เมื่อมีทิฏฐิว่าโลกเที่ยงหรือว่าโลกไม่เที่ยงก็ตามชาติก็ยังคงมีอยู่ชราก็ยังคงมีอยู่มรณะก็ยังคงมีอยู่ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสก็ยังคงมีอยู่ ซึ่งความทุกข์เหล่านี้แหละ เป็นสิ่งที่เราบัญญัติให้ กำจัดเสียในปัจจุบันทีเดียว ฉะนั้นเธอทั้งหลาย จงจำปัญหาที่เราพยากรณ์ว่าเป็นปัญหาที่ไม่พยากรณ์ และจงจำปัญหาที่เราพยากรณ์ว่าเป็นปัญหาที่พยากรณ์เถิด อะไรเล่าที่เราไม่พยากรณ์ คือทิฏฐิว่าโลกเที่ยงโลกไม่เที่ยง ต่างๆเหล่านั้น เพราะเหตุไรเราจึงไม่พยากรณ์ เพราะข้อนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นหลักเบื้องต้นแห่งชีวิตประเสริฐหรือพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อนิพพิทาเพื่อวิราคะเพื่อนิโรธเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อนิพพาน อะไรเล่าที่เราพยากรณ์คือข้อว่า นี่ทุกข์นี่ทุกขสมุทัยนี่ทุกขนิโรธนี่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เพราะเหตุไรเราจึงพยากรณ์ เพราะประกอบด้วยประโยชน์เป็นหลักเบื้องต้นแห่งชีวิตประเสริฐ เป็นไปเพื่อนิพพิทาเพื่อวิราคะเพื่อนิโรธเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน อีกแห่งหนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้มีมากมายแต่ทรงนำมาสอนเพียงเล็กน้อย เหตุผลที่ทรงกระทำเช่นนั้นก็เพราะทรงสอนแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ใช้แก้ปัญหาได้ และสิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์ใช้แก้ปัญหาได้นั้น ก็คืออริยสัจสี่ ทำนองเดียวกับที่ตรัสในพุทธพจน์ข้างต้นนั้น ดังความในบาลีว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับณป่าศรีสปาวันใกล้พระนครโกสัมพี ครั้งนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหยิบใบประดู่ลายจำนวนเล็กน้อยถือไว้ด้วยฝ่าพระหัตถ์ แล้วตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายสำคัญว่าอย่างไร ใบประดู่ลายเล็กน้อยที่เราถือไว้ด้วยฝ่ามือนี้ กับใบที่อยู่บนต้นไม้ทั้งป่าศีสปาวัน ไหนจะมากกว่ากัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ใบประดู่ลายจำนวนเล็กน้อยที่พระผู้มีพระภาคทรงถือไว้ด้วยฝ่าพระหัตถ์มีประมาณน้อย ส่วนที่อยู่บนต้นในศีสปาวันนั้นแลมากกว่าโดยแท้ ฉันนั้นเหมือนกันภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่เรารู้ยิ่งแล้วมิได้บอกแก่เธอทั้งหลายมีมากกว่า เพราะเหตุไรเราจึงมิได้บอกเพราะสิ่งนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ มิใช่หลักเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปเพื่อนิพพิทาเพื่อวิราคะเพื่อนิโรธเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลายอะไรเล่าที่เราบอกเราบอกว่านี่ทุกข์เราบอกว่านี่ทุกขสมุทัย เราบอกว่านี่ทุกขนิโรธ เราบอกว่านี่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา เพราะเหตุอะไรเราจึงบอก ก็เพราะข้อนี้ประกอบด้วยประโยชน์ข้อนี้เป็นหลักเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ข้อนี้เป็นไปเพื่อนิพพิทาเพื่อวิราคะเพื่อนิโรธเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อนิพพาน ฉะนั้นเราจึงบอก เพราะฉะนั้นแลภิกษุทั้งหลายเธอพึงกระทำความเพียร เพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี่ทุกข์นี่ทุกขสมุทัยนี่ทุกขนิโรธนี่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจสี่เป็นหลักธรรมะจำเป็นทั้งสำหรับบรรพชิตและคฤหัสถ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงย้ำให้ภิกษุทั้งหลาย สอนให้ชาวบ้านรู้เข้าใจอริยสัจ ดังบาลีว่า ภิกษุทั้งหลายชนเหล่าหนึ่งเหล่าใดที่พวกเธอพึงอนุเคราะห์ก็ดี เหล่าชนที่พอจะรับฟังคำสอนก็ดี ไม่ว่าเป็นมิตรเป็นผู้ร่วมงานเป็นญาติเป็นสายโลหิตก็ตาม พวกเธอพึงชักชวนพึงสอนให้ดำรงอยู่ให้ประดิษฐานอยู่ในการตรัสรู้ตามเป็นจริงซึ่งอริยสัจสี่ประการนี้แล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ